ปรากฏนะปรากฏเห็นหางน่ะ ปรากฏปรากฏ หางมันแป๊บแป๊บ เป๊ะ เป๊ะดิ
ยัง
ปลาหลดน่ะปลาหลดอยู่ในท่อน่ะ
มาเลย
ฮุบไปแล้วไปแล้วสายวิ่งไหมสายวิ่งไหม
มาเลย ปรากฏแล้วก็แหยงไม่รู้
ฮะเฮ้ยปรากฏนะหัวใหญ่อยู่นะ
มาแล้ว
มันจะเข้าท่อ
โอ้โห
โอ้โห
ตัว
กี่ตัว
ตายแล้วสองตัว
2 หรือ 3
ขยง
โอ้ยเอ้ยมีปรากฏเนี่ยปรากฏตัว
ปรากฏแยง
เอ้ยนู่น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 
นู่น เห็นไหมน่ะ
อ่ะนู่นนู่นปลานิล เก็บซะหน่อยเก็บซะหน่อย
กดปกติ
มีปรากฏอยู่ด้วย ดูดิดูนะมาเน่มาเน่โอ้ยมองนึกว่าใหญ่ปลา ตายแล้วทั้งอัน
ตัวเล็กสิ
ฮะ
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่
ชี้ผมยังตัวเล็กอ่ะ เนี่ย
เป้าไง เป้าเล็กหน่อย
ทดสอบอีกแล้ว